เจริญสัมมัปปธานสี่เพื่อละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ ภิกษุทั้งหลาย โอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ห้าประการเป็นอย่างไร คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส กามฉันทะ พยาบาท ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล โอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการ ภิกษุทั้งหลาย สัมมัปปธาน จัตตาโรสัมมัปปทานา อันภิกษุพึงเจริญ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ภิกษุทั้งหลาย สัมมัปปธานสี่เป็นอย่างไร คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง ย่อมยังความพอใจให้เกิดขึ้น ย่อมพยายามปรารภความเพียร ประคองจิต ตั้งจิตไว้ เพื่อบาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด ไม่ให้เกิดขึ้น สอง ยังความพอใจให้เกิดขึ้น ย่อมพยายามปรารภความเพียร ประคองจิต ตั้งจิตไว้ เพื่อบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ให้ละไป สาม ย่อมยังความพอใจให้เกิดขึ้น ย่อมพยายามปรารภความเพียร ประคองจิต ตั้งจิตไว้ เพื่อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด ให้เกิดขึ้น สี่ ย่อมยังความพอใจให้เกิดขึ้น ย่อมพยายามปรารภความเพียร ประคองจิต ตั้งจิตไว้ เพื่อกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว อุปปันนานัง กุศลานัง ธัมมานัง ให้ตั้งอยู่ ทิติยา ไม่เลือนหาย อสัมโมสายะ ให้มียิ่งยิ่งขึ้นไป พิญโยภาวายะ ให้ไพบูลย์ เวปุลลายะ ให้เจริญ ภาวนายะ ให้บริบูรณ์ ปาริปูริยา ภิกษุทั้งหลาย สัมมัปปธานสี่เหล่านี้ อันภิกษุพึงเจริญ เพื่อความรู้ยิ่ง อภิญญายะ เพื่อกำหนดรู้ ปริญญายะ เพื่อความสิ้นไป ปริคยายะ เพื่อละ ปหานายะ โอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการแล